<laughs> สวัสดีจ้า เม้ามอยกับป้ารองเด้อจ้าสุรินทร์เมืองช้างช้างใหญ่เพื่อไม่งามไปขลาจ้า <laughs> มาแซบนำกันเด้อมื้อนี้ <laughs> มาแซบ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 เบิ่งที่ละอีหยังเนี่ยโอ้ย เอาจังไดเดี๋ยวบัดนี้หยุมบ่ถึกมาจากบ้านไปกะหลา <laughs> มีผักลาวมีผักลาวมีผักปัง ผักปังนี่ก็ว้าแต่เบิ่งได้อเฮาสิกินให้เบิ่งเฮาก็จะเอามือหยุมแต่ว่ามันหยุมบ่ได้ก็เฮ็ดจังซี่แหละนี่เอาใส่ปากโลด อื้อหือ สุดยอดสุดยอด มีบักแตงด้วยค่ะบักแตงแตงน้อยอืมอืมมันนี่แตงน้อย อืม คักขนาด ยกสวนมาไว้เฮือน <laughs> ยกสวนมาไว้เฮือนอืม บักถั่วพูอ่าน้ำเหนือ อืมหยังอีก อ๋อน้ำเหนือเนี่ยเนี่ยของบ้านนอกเฮาเนี่ย ผักปังนี่มันมันแซ่บอุบาทอืม กินแล้วก็อุดรวดอุดรวดเข้าไปโลด อืม หุ่นเนาะ แซ่บแซ่บอืม บักกะเจี๊ยบ อืมบักกะเจี๊ยบเฮาเจี๊ยบต้องบ้านเฮาน่ะ โง้ย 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 ว้าว สุขใจอืม ของกินหลายหลายมื้อนี่อืม งูเงี้ยวก็มีอืมอืมนี่เหรอ บ่งูเงี้ยว อืม ยำ อืม อืม <laughs> บ่งูเงี้ยวอืม อืมหยังผัก ใบเขียว ก็ยังว่าโควิดต่างวิมานอยู่ในเฮือนเนาะอย่าไปใส่เถอะพ่อแม่พี่น้องกินข้าวนำกันเด้อแซ่บๆม่วนๆอืม อืม หลายบาทมันนี่ผัก ว้าวลืม บักบวบบักบวบบักบวบอันเอาไปลวกอ่ะ คุณแฟนมันลวกให้อืมคุณแฟนมันลวกบักบวบให้ด้วยแซ่บๆบักบวบเฮาเนี่ย อ่อนๆเนาะ อืม อืมอืม อืม อืมแล้วค่ะ ทำยังไงอืม เขาบอกว่าคนเป็นโรคเบาหวานน่ะ เขาให้กินบักบวบมันมีน้ำเข้าไปคนกินยาหลายเนี่ย บักบวบมันมีน้ำแล้วมันลดเบาหวานได้ เมนูการกินอาหารของเฮาสิมีบักบวบอยู่ในน้ำนั่นน้ำอยู่น้ำหนันมีบักแตงมี ผักขาวมี ของพวกนี้แหละหนึ่งในนั้นคือบักบวบเด้อค่ะ อืม อืม หามากินเด้อ อันนี้ก็ เดี๋ยวเดี๋ยว บักเขือหน่อยเฮาเนี่ยบักเขือหน่อยบ้านเฮา จ้ำลงไป จ้ำเด้อค่ะยำค่ะ อืมแซ่บ ปุ่นนะ <laughs> ดูดไม้ดูดมือ อืม ผักหลายผักหลาย อืม อืมแซ่บแห้ง กาดขาวก็มีแล้วจ้ะเอาทางนี้ก็ได้ มีหลาย อ่า ผักกาดขาว ให้เป็นเมี่ยงอืมใส่ปาก ขันอยากเผ็ดกับมีบักพริกเนี่ยห้อยมาเนี่ย บักพริกเนี่ย คั่วเองอ่ะ อืม อืม กินบักพริกมาสิสมัครเลยแล้วอืม เป็นหยัง อืม ถือบักพริกเข้าไปเม็ดหนึ่งก็คืออืม ตาตื่น <laughs> ดอกต้นหอมบ้านเฮาเนี่ยเนาะอืมดอกต้นหอมอ่ะ เอา อืม อืม ผักสลัดเฮาก็มีเด้อจ้ะ ต้วยเข้าไปอืม อืม งอยเข้าไปงอยบักน้ำพริกใส่เข้าไป อืม เนี่ยเด้อจ้ะ โอ้แซ่บ อืม นี่แหละ ความสูงในบ้าน เอาโลด อืม อ้าวฟังเพลงสักหน่อยนึงอืม ฟังฟัง ปุ่นปลาทู อืม บักตัวเกี้ยกับบักขั้วเนี่ย แลนไปล่ะ <laughs> ผักหลาย บักทั่ว ก็ฝักเงา อืม เราจะนำบักทั่วให้กินให้เบิ่ง ไปกินบักทั่วให้เบิ่ง เว้าก็บ่ บ่เป็นเนาะอืม อืม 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 แซ่บ อืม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  อืมเลยบอกท่านเนี่ย น่ะ แซ่บขนาดผักปังบ้านนอกนะตาย ไปหามาอีก มันนุ่มนุ่มคอ อืมนำบักพริกเข้าไปคักขนาด <laughs> อ้าว สั่นเหรอเด้อค่ะ หาผักหาเมมากินอืม อืม จังน้อย อืม อืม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  สั่นละอ่ะแม่รู้มันนี่ก็คือ อืม ปุ่นปลาทูเนาะอืม สั่นละค่ะ พอบ่ <laughs> กินครบหมดแล้วเด้อผักอ่ะนั่งอีหยัง อันนี้ ผักมิ้นผักมิ้นผักมิ้นอีกขั้นหนึ่งอะ จำนี่แหละค่ะอืม บ๊ายบาย